มักบ่
คักโอ้
มักบ่
มา
คันบ่มักแล้วสิเอาอันเก่ามาใส่
ไอ้ก็เอานี่แหละเอาเรื่องอะไร อยากเล่นคือเรื่องนี้
อ้าวคันว่าบ่มักนะ
มา
มักแน่
เออ
คันมักก็เอาคันบ่มักก็เอาตัวเก่าโอ้ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่นำลุงทิดสีพันคือเก่า พวกเราสิมาเอาผ้าเสื้อ
นี่ก็
ไปปูในเฮือนให้เราเนาะเพื่อเปลี่ยนอัปเดตใหม่ ผ้าเสื้อตัวเก่าหันก็นอนดีอยู่เนาะแต่ว่าพอดีเพิ่นมีผู้ใจบุญเพิ่นซื้อผ้าเสื้อให้ใหม่ก็เลยพวกเราสิได้ปูให้เพิ่นน่ะนะ
โยมจะเป็นข้ออย่างเจ็บหากเดินนี่ก็อย่าเคยเห็น
<laughs> เจ็บแต่เจ็บว่า
อยู่ใจก็บ่ใจซะมันแล้วซะ
เจ็บไล่เนี่ย
จะเป็นข้อเนี่ย
บ่เป็นหยังหรอกอย่างนั้นมันก็ดี
ผมก็เห็นจะคือ มันบ่เศร้านะ
นะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าก็จมเป็นเรื่องธรรมดา
กินหยังก็คือเก่ากินหยังก็คือเก่า แต่สิ่งอื่นก็บ่กระไดกระเดียมันจะเป็นข้ออย่างเราจะแท้นะ
จมเจ็บจมปวดก็เรื่องผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่ซ่อนก็ นั้นบ่ได้บ่ซ่อน เอาเขาไปเอาตัวนั้นออกก่อนเนาะไปเอาผ้าเก่าออกก่อนเนาะ เอานั่นก่อน
เพราะว่าสุบ่เปลี่ยนเท่าไรหรอก
เด้อพี่น้องสิได้เปลี่ยนหาเสื้อใหม่ หาเสื้อใหญ่นี่ให้ลุงหิดแล้ว แต่ว่าเสื้อเก่าตัวนี้สิได้เอาออกมาไว้ก่อนเนาะ เอามาไว้นอกก่อน
นอนสบายกว่าเก่า ให้มันสบายฮะ
อยู่
แฮบไว้
แต่ว่าที่เปลี่ยนให้
เปลี่ยนแล้วดิ
เปลี่ยนแท้
เปลี่ยนแล้ว เอ้า
เปลี่ยนยัง
แล้วเขาเปลี่ยนก็ได้ก็แล้วแต่คือเก่านั่นก็ยังบ่ทันได้
คือบ่แฮบไปย้องมาหุ่นซะ
น่าเอาไปปูเนาะที่ก็ได้อ้อ
อยู่ เงินพอทำขึ้นทำขึ้นเสือ
เจ้าเราก็
ฮะ
บ่เอาปูแล้วเอาตัวนั้นใส่นี่
มันบ่ร้อนไปกินละบ่ร้อนกะ
อ่ะ
นี่ก็อีโซ่นี่ก็เนี่ย
เด้เคลียร์หาเสื้อหึนที่ว่ามาปูก่อนหันออกเนาะจะเอาหาเสื้อใหม่ไปใส่พี่น้อง
นี่ก็
มาพี่น้องปูผ้าเสื้อมาให้ลุงทิศก่อน นำใจจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้เปลี่ยนอันผ้าเสื้อตัวเดิมมาจะเด้ เอาตัวนี้ใส่ให้เพิ่นได้ ลุกง่ายนั่งง่ายเนาะลุกง่ายนั่งง่ายกว่า เอาเบิ่งดูงามซ้ำใดพี่น้องเอ้ย
บ่ร้อนดีจี ให้ดูก็ใจ
โอ้งามงามงาม
นะ
ยังเกาะเว้ายังเกาะ
แล้วว่าบ่ร้อนตีจะให้ดุนะหาเสื้อน่ะ เปลี่ยนวันนี้เราก็แล้วแหละบัดเนี่ย
เดี๋ยวเป็นข้ออย่างบ่ได้บ่นะ
เป็นน้ำใจจ้าเกยวันสุด อยู่ทางเวียงจันทน์เด้อ อันนี้เป็นน้ำใจชักเอยวันสดเอกรุณเนาะเพิ่นซื้อให้เปลี่ยนอันให้ลุงทิดได้นอนสบายเนี่ยยานเพิ่นเจ็บหลังเจ็บแอวนะก็เลยซื้อตัวนี้มาให้เนาะ อยู่เพิ่นอยู่ทางเวียงจันทน์พุ่นแหละ ต้องขอบอกขอบใจหลายโอ้ตัวนี้มันติดกันเลยเนาะซะเนาะ เนาะเป็นตัวห้อง บ่แกทุกอย่างอ๋อกับปัน <laughs> ได้นอนอันมาตลอดแหละ
บ่ธรรมดาบ่อันนั้นก็ได้
เป็นหยังหรอก
แต่มันจะความ ไอ้นี่มันจะความ
บ่จะความแฮ
เป็นหยังเกาะ
ได้ยินแต่บ่ฮู้จักความ
ได้ยินแต่บ่ฮู้จักความ
แม่ก็ว่าคือกัน
มา อ๋อคักๆๆๆลุงทิดเอ้ย นอนบ่ตื่นเลยแหละเจ้านะวันนี้น่ะ หลับดีอ่ะ
เจ้าเอามาผู้เดียวบ่หลันกันผู้ว่า
ยกใส่กันแม่เจ้าน่ะ
มันหนักมันหนักนี่เห็นมันเชื่อนน่ะ
ยกใส่กันเอาน่ะ
ฮะ
ยกใส่กันบ่
ลุกง่ายลง
ยกใส่กัน
เออ
ให้แม่ยกใส่อยู่แม่ลุงทิด
มันสิไปช่วยได้ก็
เอ้าเฮาว่าหนักกันช่วยกันโอ้
มันนั่นนะ ฮู้จักทางไกลด้วยทำแล้วฮู้จักอันใดอยู่อันใดฮู้จักทำแหละ
ซ่อนแคปหน้าจอเนี่ย เอาลองดู
โอ้
เด้ปูบอนใหม่ให้ลุงทิดแล้วพี่น้อง
พ่อให้ โอ้ สาธุเฮ้ย เมื่อยพ่อแม่ผู้ข้า ผู้เจ้าสามประการ ขอว่าพ้นภัย ขอสู่เฮอ
เราปูบอนให้ลุงทิด เพราะว่ามันจะมืดเด้แหละเนาะ
แล้วก็พายหนักขอเป็นบ่
เพราะไฟบ่ทันหุงค่ะ
สาธุเด้อพ่อแม่ ข้าพเจ้ามันได้ของผู้ข้าผู้เจ้าสามประการ
เอามุ้งเอานั่นลงหั้นแล้วก่อน
สาธุเด้อ
เอามุ้งเอาหาห่ม
เป็นมาทำพระสังฆเจ้า ลูกค้าได้บัวละบัดผัดชีนำลานี่กา ตอนอยู่ขอเฮอ เพิ่นมาเรือมงงบุกปากหาซา อยู่เฮอกวนเฮอโม เฮอสร้างเฮอให้ซะ หนักก็เป็นเบาเบาก็ให้
ให้ละ
ขอเอาเงินเทวดาอินทร์พรหมยมราชคุณาธรณี ขอครับ ทุกท่านทุกตนทุกองค์ ขอพระพุทธมาพาผู้ข้าได้บอกกันเถิด
เข้าใจบ่พี่น้อง เราเว้าหยังฮู้แหละ
สาธุเถอะ ขอเห็นเห็นตัวหูทันตาของมาทำยำ สาธุเถอะ
เจ็บหลายเนาะ จะได้จมมนต์
ขอถือขอเชื่อขอเพิ่งขอเองเพิ่น
มีแต่เมียนหาเสื้อฮับหั้นไว้บัดเนี่ย ตัวนี้ก็ไปไว้ในห้องหั้นแล้วคือเก่าแหละ
สั้นนิดนึงก่อน
พร้อมทั้งบุญทั้งคุณ ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ ทุกข้าลืมลำลาที่ตาย่อสุดเส้นในหามในเฮียนลำ พอเพิ่นมาเบิ่งมาคอยมาเลี้ยงมางมปกปักรักษา สาธุเถอะ พอระงับกับให้สนับพอเป็นบ่บ่ให้ ริหวันสัญญาบ่ละสาระลังเลย สาธุเถอะ
ลองขึ้นไปนอนมึงดูเป็นจะได้ ลองขึ้นไปนอนมึงดู
ถ้ายับไปอยู่พวกนั้นเลยโย
ว่าจะเอามันสอนดื่มนี่
บ่อันไม้เลย
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เมื่อนี่ก็นี่นะ
เออไม้หมดเลย
ว่านี่จะเอาชุ่มกันเลย
ขึ้นได้บ่ ขึ้นยากบ่
ไอ้ มันยาลก
บ่ยากหรอกเนาะจะได้ลุกง่ายเด้อเนาะ
สาธุ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สาธุ
ปัดโธ
ดูเทวาโน
ฮะ
สูงนี่
ซุ่มกับวันนั้นล็อกนอนอยู่เทิงคุณ
บ้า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 
เป็นจะได้
คักโอ
ฮะ
คักโอ
คัก
เออ
<laughs> กวางอีกเนาะ
เออ
แจ้งดีบ่บ่ซ้อน
ว่า
ฮะ คักบ่
คักแล้ว
บ่ฮ้อนเนี่ยฮ้อนบ่
เออเอาเลยไม่ยาก
แม่ฮ้อนก็เพื่อให้ลมใส่ทีนี้
ขอบใจเลยเลย
เออขอบใจเพิ่นเบิ่งอยู่พุ่น
เออ
เออมีไผได้มาเบิ่งนะบ่ซ้อนจากคนตอนนี้นะ
มัน จะพื้นเนี่ย สองพื้นคือเก่าเลยนี่
พื้นเดียว
พื้นเดียว
เออ
เอา อันนี้สองพื้นนี่บ้านต่ำกว่านี้
ต้อง
243คน
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะอันนี้
อันนี้พื้นเดียวทำไมว่าสูงสูง
มื้อนี้ Bounyoo เอาน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเป็นผ้าเสื้อ มาปูให้ลุงทิดเปลี่ยนให้ลุงทิดใหม่
ถูก
กำลังสัมผัสอยู่กำลังสำรวจอยู่ตอนนี้นะ
มันไม่ เตียงติดอยู่กันนี่
ฮะ
เตียงติดอยู่นั่นเห็นกันนี่
เออมีสปริงนี่สปริงโยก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 หน่อย
พอมันสูงไปเลยก็
เอาผ้าเช็ดฮอนเอาบ่ คันบ่มากไอ้เกี่ยวผ้าเช็ดฮอนให้ เอาตัวใดเอาตัวใด
นี่ที่นั่นก็ได้อันนี้นะให้ยา
นะ
เอออันนี้เนี่ยยังคักดีเลยละว่ะ
ข้าอันนี้อันนี้
<laughs> อย่างไรเป็นอะไรดี
มันยาก
นี่มันง่ายปะนี่มันง่ายเวลาเราลุกขึ้นมาเราก็ป้อนข้าลงนี้ เนาะ เนาะแล้วก็ตูดข้าลงก็ได้บ่ ง่าย อยากนั่งลิ้นอยู่นี้ก็นั่งอยู่นี้ย้อนข้านี้
เออ
ก้นก็บ่เจ็บ เนาะ
เออ
เห็นบ่
บ่เจ็บ
นั่งที่นี่เจ็บพอดีนั่งดิพอดีนั่งนี้ใจ อันเครื่องใจคล่องก็นั่งนี้ใจ
เออ
บัดนี้นะ
ถ้าเสื้อนี่คือสูงโพดบ่เนาะเพิ่นบ่มีแฮงขึ้นแล้ว
ว่า อันนี้ให้กับพันนเทียงยาวเทียงแท้ใช่ปะ
และอีก ต่อไปแฮง
แต่เทียงแท้เขา
เพิ่นแฮงสิบ่อยากขึ้นเนาะ
เม่งเขาก็ไม่บ่เพียงนี้ทำเขาคน
โอ้เราแข็งแรงกว่าพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังต่อไปเฮาค่อยเบิ่งแล้วต่อไปเอา
สูงพอดี
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ลุก อันนายอยู่เรามีแห้งอยู่
เออข้างเอาให้เนี่ย
สิบ่ขึ้นยากเนอะบัดนี้น่ะ
เฮ้
ขึ้นยากบ่ขึ้นมานอนยากบ่
โอ้ยไม่อยากหรอก
บ่ยาก
ไม่อยากก็เดียว
บ่ยากแล้วเนาะ
เออ
คิดก้นขึ้นนั่นก็เรียบร้อยแล้ว
เออ
ดึงงึงแล้วเรียบร้อยแล้ว นุ่มดีบ่ฮะ
เฮ้
คักบ่
ดี เดี๋ยวค่อยได้เงิน พี่เจ้าใช้เดี๋ยวยังรู้อยู่เลย
ย
เออั
ง อันน่ะอายุเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ฮู้ก็
เออ
อายุก็ <laughs> บ่ฮู้แล้วบ่เป็นหยัง
อืม เออมันอยู่ดีมีแห่ซาดูเถอะ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ตายไปก็ขอให้ได้ขึ้นชั้นฟ้าไอ้ตาบาติงซา แต่วันเทวลูกอยู่ที่จำเริญ โอ้ที่หายก็ตกที่หายก็หายาใจที่ดี อยู่ที่ดีก็ดียิ่งก็เขาเหมือนเท่าเลยเส้นที่ก็ให้ได้ทั้งมึงนี่เราหันเป็นที่แล้ว สาธุเถอะเจ้าจะได้อึดได้ยากได้คัดได้เคยทำให้อยู่ไม่กินเขาบ่คัดแดงแก้บ่คัดหม้อ เนี่ยสินบ่ได้หาป้าบ่ได้ซื้อคุณ สาธุเถอะ
สาธุสาธุเด้อ
คนเป็นคนผู้หูรัก อยู่ดีมีแห่ง คนทั้งหลายน่าสิตาหยองยอสละเส้น คนทั้งหลายในรับหน้าที่ตาหยองยอสละเส้นไปมาให้ที่คือขึ้นตั้งหน้าเงินอยู่ดีมีแห่งมันคงเขาต้องแกมทุกคนนั้นเรายิงชายทั้งหลายก็ขอเขาหุ้มมือ เออความหับกับกันทุกตนทุกองค์ สาธุ
สาธุสาธุขอบใจหลายๆ
สาธุสาธุเด้ อขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆพวกเฮาเป็นสะพานบุญกัน ขอบอกขอบใจแทนเนาะ
เคยได้ลืม
อยู่ดีมี